ได้แต่เชื่อไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราประชุมกันเกือบ3 ปี ประชุมแล้วประชุมอีกประชุมแล้วประชุมอีกกว่าจะออกมาได้แต่ละตัวเนี่ยโหคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกประชุมทีมแพทย์ต้องโหหลายรอบมากรอบสุดท้ายผมจำได้ว่าประชุมกันก่อนที่จะตัดสินใจออกมาเนี่ย ประมาณ 3-4 วันนะก่อนที่จะออกมานะครับประชุมกันหลายรอบมากซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ Pollinax เนี่ยนะครับเห็นไหมมันคือ Pollinax pollen บวกกับ nac เห็นไหมเกสรดอกไม้บวกกับ NAC ไอ้ NAC ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเข้าเมืองไทยมาตั้ง10 ปีที่แล้วแล้ว ผมยังบอกว่าน่าจะเอาเข้ามาตั้งนานแล้วไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะในต่างประเทศเนี่ยมันดังมากมันเอาไปทำเป็นครีม ทาผิวผิวสวย นะครับผิวสวยแล้วก็เรื่องของ โรคผิวหนังต่างๆเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเลยนะครับนะตอนนี้บริษัทก็เลยตัดสินใจเอามาทำเป็นตัวกินนะครับในผลิตภัณฑ์ Pollinax ประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันแรกก็คือเรื่องของ G60 เกสรดอกไม้ที่ละลาย ในน้ำนะครับ G60 ใน G60 เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเป็นตัวลดการอักเสบ นะครับลดการอักเสบและยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือด นะครับยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือดนะนอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังใส่อะไรเข้าไปอีกเรายังใส่แคลเซียมแอสคอเบต แคลเซียมแอสคอเบตคืออะไรครับแคลเซียมแอสคอเบตเนี่ยเวลามันแตกตัวมันจะให้วิตามินซีออกมา ทำไมเราไม่ใส่วิตามินซีโดยตรงเพราะวิตามินซีเนี่ยนะครับชื่อวิตามินซีอ่ะเห็นไหมชื่อมันชื่อว่า ascorbic acid acid แปลว่ากรด เพราะฉะนั้นเรากินเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารและลำไส้ เราจึงไม่เอาวิตามินซีโดยตรงมาใช้ เราก็เลยใช้ในเรื่องของแคลเซียมแอสคอเบตซึ่ง มันมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างเป็นกลาง นะครับมันไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารและลำไส้มันมี pH อยู่ที่ประมาณ 7.6 ถึง 8.0 ก็คืออยู่ที่เป็นกลางๆนะแล้วเวลามันแตกตัวมันจะให้วิตามินซีนะครับแต่สิ่งที่ได้แถมมานิดนึงก็คือมีแคลเซียมอยู่ 10% ในแคลเซียมแอสคอเบตจริงๆเราไม่ได้ใส่แคลเซียมลงไปนะแต่ว่าแคลเซียมมันได้จากตัวไอ้แคลเซียมแอสคอเบตเนี่ยประมาณ 10% นะครับนะมันเป็นการทำงานเขาเรียก cofactor คือการทำงานร่วมกันกับเรื่องของ prolyl hydroxylase มันร่วมกับเอนไซม์2ตัวนะครับแคลเซียมแอสคอเบตเนี่ยมันทำงานร่วมกับเอนไซม์2ตัวคือ prolyl นะครับ hydroxylase กับ lysyl hydroxylase ทั้ง prolyl hydroxylase และ lysyl hydroxylase เนี่ยเป็นตัวอะไรครับเป็นตัวที่ ช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจน เห็นไหมช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจน นะครับเสร็จแล้ว เราใส่อะไรลงไปอีกเราใส่สังกะสี สังกะสีอีกแล้ว อะมิโนคีเลตเห็นไหม สังกะสีอะมิโนคีเลต สังกะสีอะมิโนคีเลตอย่างที่บอกแล้วว่ามันช่วยในการ พัฒนาระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ T เซลล์เม็ดเลือดขาวเรานะครับให้สามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคนะครับเราจึงใส่แต่เราใส่ในรูปของแคลเซียม ascorbate สังกะสี amino acid เพื่อการดูดซึม ได้ 100% นะครับเราไม่ใส่สังกะสีธรรมดานะในการพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง และเราก็ยังใส่ acerola cherry สกัด ผง acerola cherry สกัด 1,000 มิลลิกรัม ใน 1,000 มิลลิกรัมของ acerola cherry เนี่ยมันจะแตกตัวให้วิตามินซีออกมา 47 มิลลิกรัม ดังนั้นประโยชน์ของ acerola cherry ก็คือมันจะเพิ่มการดูดซึมการคงตัวของวิตามินซี เพราะในตัว acerola cherry เนี่ยนะครับมันมีอะไรครับมันมี bioflavonoid กับ hesperidin แล้วก็ rutin ช่วยในการดูดซึมและการคงตัวของวิตามินซีเหมือนกับอะไรเหมือนกับ OPC เม็ดองุ่นจะได้ไหม นั่นแหละใช่ และไม่ใช่แค่นี้นะครับตัว acerola cherry เองเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในการยับยั้ง melanogenesis คือการสังเคราะห์เมลานินที่ทำให้เป็นฝ้าเป็นกระ ลดการเป็นฝ้าเป็นกระ นะครับนะป้องกันและก็ <coughs> ลดคอร์ติโซน ตัวนี้สำคัญ คอร์ติโซนตัวนี้สำคัญไปลดคอร์ติโซนคอร์ติโซนเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหนตอนที่เราเครียด พอเราเครียดปั๊บ สารคอร์ติโซนจะหลั่งมาจากไหนหลั่งมาจากต่อมหมวกไต เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่อมหมวกไต กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้จำคอร์ติโซนมาให้ดี นะครับเสร็จแล้วเม็ดใหญ่ไหม ใหญ่มาก เปรี้ยว เวลาทานทานยังไง เคี้ยวเลย กลืนเลยก็ได้จะมาติดคอ เคี้ยวสิใส่แล้วก็เคี้ยวเลย โอ้ย ทีนี้เก็บให้ดีอย่าให้มันชื้น ถ้าชื้นมากเหนียวมากขึ้นอีก เคยเคี้ยวไหม บางทีซื้อมาใหม่ๆนี่เคี้ยวง่ายแตกง่ายเป๊ะแต่พอเรา กินอยู่สักพักหนึ่งมันเริ่มชื้น เหนียว ต้องออกแรงเคี้ยวมากขึ้น นะครับแต่เคี้ยวได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับมันอร่อยดีเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆอร่อยดีนะครับทีนี้เราก็เอ้ยเม็ดใหญ่ขนาดนั้นน่ะทำไงให้มันละลายได้เร็วเราก็เลยใส่แอคทิโซนเข้าไป ตัวเร่งในการทำละลายเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะละลายได้ภายใน10วินาที กินเข้าไปแล้ว 10 วินาทีสามารถละลายได้เลยครับ คือเราคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าเฮ้ยเม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลยทำไงดีวะก็จะเอา Actisone ใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นยาพวกยาฟู่ยาเฟอร์อะไรทั้งหลายนั่นเนี่ยเขาก็ใส่ Actisone ทั้งนั้น นะครับเพื่อให้มันละลายได้ง่ายขึ้นเพราะยาฟู่ส่วนใหญ่เม็ดใหญ่ไหม เม็ดเบ้อเร่อเลยใช่แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ10 วินาทีทำงานได้แล้วครับไม่ต้องไปตกใจ กินได้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตัวสำคัญที่เราบวกเข้าไปคือ next นะครับ next ตัวนี้ในตอนที่เราสกัดเกสรดอกไม้เนี่ยเกสรข้าวลายเนี่ยมันจะได้ตัวนี้ออกมาตัวนี้จะเป็นหลักๆก็คือเป็นตัว antioxidant จะเป็นตัวช่วย อะไรกำจัดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราโดยเฉพาะแบคทีเรียและเชื้อราที่เกิดขึ้นที่ผิวหนัง นะครับนะ มีสาร antioxidant สูงมากกับตัว next ตัวนี้มันเหนียวเหนียว นะครับมันเหนียวเหนียวเหมือนครีมนะครับเหมือนครีมเขาจึงเอาไปทำเป็น ครีมทาผิว ครีมทาผิวในอเมริกาใช้เยอะมากนะครับกับ next ตัวนี้ นะมันเป็น antioxidant แล้วมันเป็น antimicrobial ด้วยก็คือกำจัดเชื้อ ไวรัสกำจัดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราโดยเฉพาะนะครับมันมีเรื่องของไฟโตสเตอรอลด้วย นะครับเป็นตัวที่ ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในที่ลำไส้เล็ก นะครับ ด้วยพลังประสานอย่างลงตัว ระหว่างสารสกัดธรรมชาติกับงานวิจัยทางด้านการแพทย์ ส่งผลทำให้อะไรครับส่งผลให้ตัว Pollinax นั้นปัจจุบันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีค่า ORAC Score สูงที่สุดในบรรดาผลิตภัณฑ์ที่มีในท้องตลาดเมืองไทย ทำไมเราถึงกล้าพูดอย่างนั้นเพราะเราเอาผลิตภัณฑ์ที่มีในท้องตลาดเมืองไทยที่ว่ามีโฆษณา ORAC Score สูงๆเนี่ยนะครับเอามาดูแล้วเอ้ยเราทำยังไงที่จะสูงกว่าเพราะเราทำที่หลังไง ใช่ ก็คือไม่รู้ละตอนนี้ของเราสูงสุดแหละนะครับแต่อนาคตก็ได้ไม่รู้ใครเขาอาจจะมาดูของเราแล้วเขาก็อยากทำสูงกว่าเราก็ได้จริงไหมแต่ณปัจจุบันนี้เราสูงที่สุด ใช่เพราะเราทำที่หลังนะครับนะ กระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันเห็นไหม สังเคราะห์คอลลาเจน ยับยั้ง melanogenesis คือการสร้างเม็ดสีผิว แล้วก็ช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นเพราะเรามี G60 เห็นไหมครับช่วย สุขภาพของหัวใจผิวหนังแล้วก็สมรรถภาพทางกาย antimicrobial โดยเฉพาะ Streptococcus aureus ตัวที่ทำให้เป็นอะไรเนี่ยผิวหนังอักเสบ Candida albicans เชื้อรา โดยเฉพาะสุภาพสตรี เวลาเรามีตกขาว ตกขาวมีสองแบบ เวลาตกขาวสังเกตตัวเองให้ดีหนึ่งตกขาวแบบไม่มีกลิ่น ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องของฮอร์โมน บางทีช่วงวัยทอง เป็นได้ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน มันก็จะมีการตกขาว ตัวเนี้ย Candida albicans เนี่ยนะครับ ในกรณีที่มีการตกขาว แล้วก็มีกลิ่นแล้วก็คัน ส่วนใหญ่เป็นเชื้อตัวนี้ งานวิจัยพบว่ามันสามารถฆ่าเชื้อ Streptococcus aureus แล้วก็ Candida albicans แล้วก็อีก 3-4 ตัวนะ ผมไม่ได้เอาเพจงานวิจัยมาให้ดูนะครับฆ่าได้เยอะมากเลย ฮะ ผ่านการกิน ผ่านการกิน ใช่ใช่ คือผิวภายนอกก็ใช้ทาทำเป็นครีมทาก็มี ทาภายนอกก็มีนะครับ แล้วก็ผ่านการกินก็มี นะครับนะมันฆ่าเชื้อ Candida albicans ได้สบายมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินก็ได้ทาก็ได้ เอาไปทุบทาก็ได้ ใช่ ก็มันทาผิวหนังได้ไงใช่ไหมแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่เป็นครีมเท่านั้นเองใช่ไหมคะถามว่าเราเอาไปผสมได้ไหมผสมได้นะครับผสมครีมทาก็ได้ ปกติแล้วเราเป็นเชื้อราแบบนี้เห็นไหมครับ หมอจะให้อะไรใช้ ยาเหน็บอะ ใช่ไหมยาสอดอะเม็ดตะบานเนี่ยนะ นั่นน่ะเป็น support อะนะครับให้แบบเนี้ยตรงเนี้ยช่วยได้เยอะ นะครับและ นะ ไม่ใช่อย่าไปสอด นะให้เอาไปกินให้เอาไปกินกินให้ร่างกายมันมี ช่วยนี่นะครับ นะ เอาไปสอดนะ แล้วเม็ดมันใหญ่ด้วยนะ เม็ดมันใหญ่ด้วยฮะเม็ดมันใหญ่เท่ากับยาเหน็บเลยเนาะ เม็ดมันใหญ่เท่ากัน ทีนี้ในกรณีนี้เห็นไหมในกรณีที่มีต่อมหมวกไตล้า รู้จักโรคนี้ไหม เราสังเกตตัวเราเองว่าเราเป็นหรือยัง โรคต่อมหมวกไตล้าเนี่ยนะครับหนึ่งเช้าตื่นมาแล้วไม่ค่อยอยากลุก เนี่ยคือคนเป็นแล้วไม่รู้ตัวโรคแบบนี้คนเป็นแล้วไม่รู้ตัวนะลืมตาแล้วแต่ขี้เกียจลุกจากที่นอน สอง นะครับพอช่วงบ่ายๆเนี่ยให้มานั่งแบบเนี้ย หลับ พอให้กลับไปนอนบ้านไม่หลับ เป็นหรือยัง นี่ไง <laughs> แล้วก็พึ่งแต่กาแฟนะครับใช่หลับกลางวันกลางคืนไม่หลับ แล้วก็จะมีอาการท้องอืดปวดท้องนะครับปวดท้องปวดหัวท้องอืดผู้หญิงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกต่อมหมวกไตล้าดาราเป็นเยอะ ต่อมหมวกไตล้าแก้ได้นะครับแก้ได้รักษาได้เพราะว่าคอร์ติโซนสามารถที่จะกำจัดได้ด้วย POLLINAX ช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ POLLINAX ฮะ กิน POLLINAX ดูก่อน เพื่อเสริมสร้างตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับคนอ่อน อ่อนอะไร อ่อนแอ อ่อนแอคือเนื่องจากอะไรครับหนึ่งร่างกายเราเนี่ยเจอสารพิษสารเคมีเจอมลภาวะต่างๆทำให้เกิดการเปราะบางของร่างกาย ใช่ไหมครับ นะภูมิคุ้มกันลดลงเมื่อเข้าสู่สภาวะเปราะบางก็คือเจอมลภาวะเจอมลพิษต่างๆที่เรารับเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนี่แหละนะครับมันก็ทำให้เกิดระบบป้องกันของเราเนี่ยอ่อนแอลงนะครับแล้วก็อ่อนแรงก็คือหมายความเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อก็เริ่มมวลกล้ามเนื้อก็เริ่มน้อยลงน้อยลงเห็นไหมครับสุดท้ายร่างกายก็อ่อนแอนะครับอ่อนแรงเคลื่อนไหวช้าลงเดินช้าลงแล้วยิ่งพออายุมากขึ้นนะครับนะระบบภูมิคุ้มกันก็แย่เพราะว่าตรงหน้าอกเราเนี่ยมันจะมีต่อมอยู่ต่อมหนึ่งเขาเรียกว่าต่อมไทมัส ใช่ต่อมไทมัสเนี่ยมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ฝึกเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวเนี่ยผลิตมาจากไขกระดูกก็จริงนะมันจะผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันยังทำงานไม่ได้นะมันต้องเข้าโรงเรียนก่อน ใช่เข้าโรงเรียนฝึกวิทยายุทธก่อนในการต่อสู้ไง ถ้าไม่ฝึกไม่ได้พอมันมาฝึกที่ไหนที่ต่อมไทมัส แต่พออายุมากขึ้นมากขึ้นปั๊บต่อมไทมัสมันจะค่อยเล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุจึงมีระบบภูมิคุ้มกันที่ต่ำ เห็นไหม กินเข้าไปอ่อนเพลียนี่แหละเนี่ยจากปัญหาคอร์ติโซนนี่แหละ คนเราอ่ะเวลาแค่เครียดอ่ะเห็นไหม หมดพลัง จริงไหม จริงหมดพลังล้าไม่อยากต่อสู้แล้วเครียดมากไม่อยากต่อสู้หมดพลังที่จะต่อสู้เลยนะ เพราะนั้นเนี่ยคอร์ติโซนนั่นแหละเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยหมดพลังได้คนเครียดบ่อยๆเครียดบ่อยๆเครียดบ่อยๆเนี่ยสุดท้ายพลังหมด1 เม็ดก่อนอาหารเช้าเย็น ก็ได้หรือกินวันละเม็ดดูแลสุขภาพก็ได้นะครับแค่นั้นเองนะ